พี่เอกขับรถเร็วเข้า
กำลังขับอยู่พี่ฝน
ไม่ต้องยกล้อก็ได้เดี๋ยวล้อหลุด
นี่ก็รีบขับเต็มที่แล้วรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
หยุดก่อนหยุดก่อนแย่แล้วแย่แล้ว
เกิดอะไรขึ้นหรอ
เดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อนบอกแล้วว่าไม่ต้องรีบขับเกินไป
ทำไมอ่ะ
ล้อหลุดแล้วเห็นหรือเปล่า
ไหนล้อข้างไหนหลุด
ล้อข้างหลังน่ะหลุดออกมาแล้วเมื่อกี้นี้น่ะ
ล้อข้างหลังล้อนี้นะเหรอ
ใช่ล้อเนี้ยหลุดออกมาเลยเมื่อกี้นี้ต้องขับรถระมัดระวัง
แล้วทำไงดีเดี๋ยวซ่อมแป๊บหนึ่ง
จะต้องซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะว่าแต่ว่าพี่ฝนให้พี่เอกพาเข้าเมืองมาทำไมเนี่ย
อ๋อวันนี้เหรอ วันนี้พี่ฝนจะมาทำผม
มาทำผมเนี่ยนะ
ใช่มาทำผมเดี๋ยวก่อนเอาแย่แล้วแย่แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวก่อนนะนี่จะมาทำผม
ทำผมอะไรปกติก็ทำผมมาแต่ว่าใส่ชุดอะไรเนี่ย
นี่ไงมาทำผมใหม่
ทำผมใหม่
ใช่มาเปลี่ยนสีผมใหม่
อ๋อแล้วทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะ
ก็นี่ไงเปลี่ยนสีผมแล้วก็แต่งตัวให้กลายเป็นร็อกสตาร์
หา
เป็นร็อกสตาร์
อยากเป็นร็อกสตาร์เหรอ
ใช่วันนี้อยากเป็นร็อกสตาร์มากเลย
เป็นร็อกสตาร์ก็ร็อกสตาร์
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่านะเดี๋ยวตามพี่ฝนมา
ไปที่ไหนเนี่ย
พี่ฝนจะไปย้อมสีผมอันใหม่
โอเคไปย้อมสีผมนะ
นี่เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนี่อย่างแท้เลยขอบอก
ไหนขอดูมั่งดิโอ้โห
นี่ไงพี่เขาอย่างแท้เลยเขาเป็นร็อกสตาร์
ว่าแล้วเชียวพี่ฝนถึงอยากเป็นมั่งเนี่ย
โอ้โหสุดยอดไปเลยเนี่ยพี่ฝนอยากเป็นร็อกสตาร์เหมือนกับพี่เขาเดี๋ยวไปย้อมผมเป็นสีดำก่อน
งั้นเดี๋ยวเพกไปย้อมผมเป็นเพื่อนด้วยดีกว่า
จริงเหรอ
จริงดิ
งั้นเอาอย่างนี้ตามพี่ฝนมานี่เลยเราจะต้องเปลี่ยนสีผมให้กลายเป็นสีดำที่นี่เลยละขอบอก
ร้านนี้ใช่เปล่า
ใช่ร้านนี้เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนนี่สุดยอดไปเลยพี่เขาอย่างเท่
โอเคโอเค
อยากจะบอกว่าเพื่อนๆรู้หรือเปล่าว่าพี่ฝนหมายถึงใคร
น่าจะรู้แล้วนะ
จริงเหรอ
มาเดี๋ยวเพกย้อมด้วยสีดำใช่ไหม
นี่แบบนี้เลยโอ้โหเท่มากๆเลยแล้วที่สำคัญนะตอนนี้เราย้อมสีผมอย่างเดียวไม่พอ
ทำไมอ่ะ
เราจะต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย
แต่ว่าพี่ฝนเปลี่ยนชุดมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เปลี่ยนชุดมาแล้วแต่ยังไม่พอ
โอเคก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ยังไม่พอเพราะว่ายังไม่มีอ c เซสซอรี่อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม
รู้สึกว่าพอเปลี่ยนสีผมแล้วหน้าตาดูเปลี่ยนไปด้วยเนี่ย
ใช่หน้าตาดูเข้มขึ้นสุดเท่เลย
งั้นมาที่รถเลยเดี๋ยวพี่เอกขี่พาไปที่ร้านเสื้อผ้า
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่ร้านเสื้อผ้าอย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องนะครับ
อ้าวแล้วร้านเสื้อผ้าแถวนี้มีเสื้อผ้าร็อกสตาร์ด้วยอย่างนั้นเหรอ
โอ้โหยิ่งกว่าเสื้อผ้าล็อกสตาร์เพราะว่าร้านที่นี่นะพี่ฝน
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจอดก่อนจอดก่อนเดี๋ยวล้อหลุด
นี่จะพามาให้ดูร้านที่นี่มันชื่อว่าร็อกสตาร์
จริงเหรอ
ล้อไปไหนเนี่ย
ล้อหลุดอีกแล้วเปล่า
ล้อหลุดอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าร้านเสื้อผ้าในเมือง Brookhaven เขาจะมีคำว่าร็อกสตาร์อยู่ด้วย
เขามีมาต้องนานแล้วนี่นะ
เขามีมาตั้งนานที่ไหนก็เพิ่งจะมี ไม่สุดยอดไปเลยมีทั้งเสื้อผ้าผู้หญิงแล้วก็เสื้อผ้าผู้ชาย
นี่ไงเสื้อผ้าฝั่งของ girl นะ
นี่งั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่ฝนนะจะขอดูอ c เซสซอรี่อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมพี่เอกเปลี่ยนชุดเป็น rockstar ก่อนก็แล้วกัน
ได้เลยจะต้องเน้นโทนสีดำสินะ
ใช่สีขาวกับสีดำสีเงินด้วย
โอ้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ใช่อย่างเยอะเต็มไปหมดเลยงั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอเริ่มต้นจากอันนี้ก่อนก็แล้วกัน
อะไรอ่ะ
จะต้องนำหูฟังสีชมพูออกก่อน
เอาหูฟังสีชมพูที่คาดไว้ออกก่อนงั้นเหรอ
ใช่จะต้องนำออกก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ฝนจะตามหาอุปกรณ์ที่เป็นดวงดาวสตาร์
แล้วเพื่อนๆจะจำพี่ฝนได้ไหมนะ
อ๋อจำได้แน่นอน
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่เอกก็จะแต่งตัวเป็นสีดำเลยนะ
เดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนนี่สุดยอดไปเลยเดี๋ยวหาของก่อนก็แล้วกันเขาก็จะต้องมีอันนี้นี่แว่นตา
แว่นตาเนี่ยนะ
ใช่แว่นตาก็จะต้องเป็นแว่นตาใสๆหน่อยใช่หรือเปล่า
ล็อกสตาร์จะต้องมีแว่นตางั้นเหรอ
ใช่จะต้องมีแว่นตาเดี๋ยวหาก่อนเราจะต้องพิมพ์คำว่าอะไรนะ
แว่นตาก็กราสไง
อ่ะได้เดี๋ยวงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวขอดูในนี้ก่อนก็แล้วกันนี่อันนี้ได้เปล่า
ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ได้ไหมอ่ะ
พอได้อยู่แต่ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่
อันนี้ได้หรือเปล่า
นี่ไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยว ต้องอันไหนอะพวกเรา
ลองพิมพ์หาดูเผื่อได้เยอะขึ้นนะพี่ฝน
อ่ะได้เลยเราจะต้องพิมพ์คำว่า
กราส
แว่นตา
เจอปะล่ะ
ยังไม่เจอ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
อยากจะบอกว่าเขามีแว่นตาให้เราเลือกอย่างเยอะเลย
เยอะมากๆเลยนะ
เดี๋ยวเหมือนจะมองเห็นอะไรบางอย่างเออนี่ไงเจอแล้ว
ไหนอ่ะ
นี่อันนี้เลยสุดยอดไปเลยพวกเรา
โอ้โห
เหมือนมากเหมือน
อ๋อเหมือนเลยใกล้เคียงมากเลยนะเนี่ย
อ่ะแล้วที่สำคัญนะเราจะต้องมีอย่างอื่นเพิ่มเติม
มีอะไรอ่ะ
นี่ไงเขาเรียกว่าที่แขวนข้างๆ
อ๋อที่เขาเรียกอะไรล็อกพวงกุญแจเหรอ
<laughs> ใช่แล้วก็จะต้องมีสร้อยคอ
มีสร้อยคอด้วยเหรอ
ใช่สร้อยคอต้องมีสร้อยคอดวงดาว
เขาไม่ได้เรียกว่าสร้อยคอเขาเรียกว่าเลดคออ่ะ
นี่แหละอันนี้แหละอย่างเท่เลยเดี๋ยวหาอีกอันนึงให้ดูแบบว่าเยอะๆหน่อย
ฮะพี่ฝนจะทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวหาดูเยอะๆก่อนแป๊บนึง อยู่ข้างล่างหรือเปล่า
พี่เอกลองเปลี่ยนชุดเป็นแบบนี้ดูดีกว่า
อันนี้ได้ไหมอ่ะอันนี้น่าจะไม่ได้นะทุกคน
ทำไมอ่ะพี่ฝน
นี่ต้องอันนี้เลย
อ๋อนี่ไงสร้อยถักแบบเนี้ย
อย่างเท่เลยพี่เอกแต่งตัวเรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะ
ก็เรียบร้อยแล้วนะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
โอ้โห อย่างเท่เลยนะเนี่ย
แต่ว่ากางเกงแบบนี้ก็สวยแบบนี้ก็สวย
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่เอกจะต้องเพิ่มบางอย่าง
เพิ่มอะไรพี่ฝน
เพิ่มสร้อยคอล็อกสตาร์
อ๋อสร้อยคอแบบของพี่ฝนน่ะเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเราไปดูในอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมในเมนูแต่งตัวได้เลยนะ
อ๋ออยู่ตรงนั้นใช่เปล่า
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มีอะไรเหรอ
นอกจากเราจะแต่งตัวเป็นล็อกสตาร์แล้วนะ
แล้วไงต่อ
เราจะต้องไปที่ถนนด้วย
ไม่ทำอะไรบนถนนน่ะ
ไปเต้น
อ๋อเข้าใจแล้ว
แล้วก็จะต้องมีทางม้าลายด้วยนะ
มีทางม้าลายทำไมอ่ะ
ก็พี่เขาไปถ่ายตรงทางม้าลาย
อ๋อแบบนี้เอง
งั้นเอาอย่างนี้นะ
อ่ะ
พี่เอกพาพี่ฝนไป
ได้เลย
เดี๋ยวเราไปจัดสถานที่กัน
รู้สึกว่าพี่ฝนจะจัดเต็มชุดมากเลยนะ
ใช่อย่างแท้วันนี้ขอเป็นร็อคสตาร์1 วัน
เป็นร็อคสตาร์ด้วยเนี่ยนะ
ใช่ใช่มาเร็วเข้าไปทางนี้เลย
ไปทางไหนอ่ะ
ทางมอเตอร์ไซค์ไง
รู้แล้วว่าไปทางมอเตอร์ไซค์แต่ไปถึงตรงไหน
ไปข้างหน้าเมือง Brookhaven เรา
อ๋อเข้าใจละงั้นตรงนั้นเลยดีกว่าพี่ฝน
ใช่ใช่ตรงกลางถนนเลยสี่แยกเลยพวกเรา
ใช่แล้วตรงสี่แยกไฟแดงนี่เลย
ถูกต้องเขามีอะไรนะทางม้าลายหรือเปล่า
มีทางม้าลายไม่มีนะ
มีไหมอ่ะ
มีหรือเปล่า
ไม่มี
ไม่มีทางม้าลายงั้นตรงนี้ดีกว่า
<laughs> ไม่มี ตรงไหนอ่ะ
หน้าสถานีตำรวจเนี่ย
หน้าสถานีตำรวจนั้นเนี่ยเหรอ
ใช่ยังพอสว่างอยู่บ้าง
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวเราจัดสถานที่เดี๋ยวก่อน มดขาดอะไรไปบางอย่าง
ขาดอะไรอ่ะ
ตุ้มหู
อ้าวขาดต้มหูเหรอเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพื่อนกลับมาก่อน
เพื่อนพาพี่เอกไปเมื่อกี้
เดี๋ยวพี่ฝนขอหาตุ้มหูก่อนตุ้มหูอันนี้จะต้องเป็นตุ้มหูที่แบบว่า เป็นห่วง
ต้มหูที่เป็นห่วง
ใช่เป็นห่วง
เป็นห่วงเลยเหรอ
ใช่เป็นห่วงอันนี้ได้หรือเปล่า
ก็น่าจะได้นะ
อันนี้น่าจะไม่ได้จะต้องเป็นสีเงิน
ต้องเป็นสีเงินด้วยเหรอ
ใช่อันนี้เป็นตุ้มหูสีทอง
แล้วต้มหูสีเงินต้องพิมพ์ว่าไง
ข้างล่างน่าจะมีหรือเปล่า
ลองเลื่อนๆดูแล้วกันพี่ฝน
นี่ไงเจอแล้ว
โอ้โห
เจอแล้วนี่สุดยอดไปเลยอย่างแท้เลย
มีต้มหูแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
มีจริงๆด้วยเปล่าเรางั้นเอาอย่างนี้เราแต่งตัวจัดเต็มเรียบร้อยแล้วเราจะต้องจัดสถานที่ด้วย
จัดสถานที่ทำอะไรพี่ฝน
นี่ไงถ่ายมิวสิกวิดีโอ
พี่ฝนจะถ่ายมิวสิกวิดีโอเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนไม่ต้องถ่ายก็ได้งั้นจัดสถานที่ไปก่อนจำลอง
ว่าแต่ว่าจะเอาแสงไฟแบบไหนอ่ะ
แสงไฟจะต้องเยอะๆหน่อยดิ
โอ้โหสีแดงเลยเหรอ
แบบนี้เลยสีแดงจะได้มองเห็นชัดๆต้องใส่เยอะๆเดี๋ยวฝั่งนู้นด้วย
เดี๋ยวใส่เยอะไปแล้ว ฝั่งนู้นด้วยเหรอ
ใช่เราจะต้องมีสองฝั่ง
งั้นเดี๋ยวพี่เอกเอาไฟสีแดงมาใส่ฝั่งนี้ให้แล้วกัน
นี่แบบนี้จะต้องมีนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ไฟอะไรนะไฟทาง
ไฟสปอตไลท์เหรอ
ไม่ใช่ไฟสปอตไลท์อันนี้คือไฟสปอตไลท์อันที่วางนี่คือไฟถนนน่ะ
อ๋อไฟที่ส่องลงมาบนถนนน่ะ
ใช่ไฟที่ส่องลงมาบนถนนนะความจริงแล้วนะพี่ฝนจะไปส่องตรงทางม้าลายแต่มันวางไม่ได้
งี้พ็อปก็เต็มมาดิเราใส่ไปแป๊บเดียวเองเนี่ย
เต็มแล้วเหรอ
ของพี่เอกวางอะไรไม่ได้ละ
เดี๋ยวก่อนอาจจะพอวางได้จะต้องมีไฟที่แบบว่าไฟหมุนหมุนหน่อยอ่ะ
ไฟหมุนหมุนเหรอ
ใช่มีไฟหมุนหมุนเดี๋ยวพี่ฝนขอหาอย่างอื่นเพิ่มเติมหน่อย
เดี๋ยวพี่เอกเอาไฟหมุนใส่ให้แล้วกัน
หาไม่เจอ หาของไม่เจอ
หาอะไรมาใส่เพิ่มเติมอ่ะ
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละไฟหมุนหมุนที่เพกใส่นั่นเลย
ไฟวอบแวบวอบแวบเนี่ยนะ
ใช่แล้วก็จะต้องมีอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าควัน
ควันเนี่ยนะ
ใช่ควันสวยๆหน่อย
ควันสีอะไรอ่ะ
ควันสีอะไรก็ได้
สีม่วงเลยแล้วกัน
ได้แล้วนี่เครื่องดนตรี
เครื่องดนตรีอย่างนั้นเหรอพี่ฝน
ใช่วางฝั่งนี้เลยได้เปล่า
เครื่องดนตรีวงล็อกมีอะไรบ้างอ่ะ
วางไม่ได้
วางได้วางบนถนนไม่ได้
วางไม่ได้ตรงนี้ก็วางไม่ได้
อ๋อถ้าวางไม่ได้คือเต็มอ่ะ
เต็มเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนงานพี่เอกพอจะมีที่ว่างเหลือหรือเปล่า
มาเต็มเหมือนกันก็พี่เอกจัดไฟให้พี่ฝนอย่างละครึ่งไง
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝน ไฟออกก่อน
ใช่ต้องเอาไฟออกไปก่อนอันนึง
นี่มาแล้ววงล็อกสตาร์จะต้องมีกีตาร์
กีตาร์เบสแล้วก็กลอง
มีกลองใช่มีกลองด้วยนี่เดี๋ยวพี่ฝนเดินออกมาจากอันนี้เลยควันสีนี่อย่างเท่
อ๋อต้องการให้มีควันแค่นั้นเอง
ใช่เท่มากๆเลยเดี๋ยวพี่เอกเป็นคนตีกลองเดี๋ยวพี่ฝนจะเล่นกีตาร์
ตีไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมตีไม่ได้
ไม่เป็นไรงั้นเอาอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเราจะต้องมี prop อย่างอื่นเพิ่มเติม
มีอะไรพี่ฝน
นี่ไงมีมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ของพี่เอกก็มีอยู่แล้วนี่
จะต้องมี2 คัน
มี2 คันเลยเหรอ
ใช่พี่ฝนจะต้องเป็นคนขับด้วย
อยู่ไหนเนี่ย
นี่ไงกำลังจะขับมอเตอร์ไซค์ไปที่ถนน
อ๋ออยู่ตรงนั้นเองเจอแล้ว
<laughs> มาเร็วเข้า อยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงมาแล้วนี่ปึ๊บ
โอ้โหมาอย่างเท่เลยนะเนี่ย
มาแหงอยู่แล้ว
งั้นเอาอย่างนี้นับ1 2 3พร้อมกันนะ
ไปเลย
1 2 3ไปเลย
ไปแล้วนะ
ไปก่อนได้เลย
อ้าวยังไงเนี่ย
<laughs> อยากจะบอกว่าอย่างเท่เลยขอบอก
งั้นไปแล้ว
ไปเลย ยกล้อมาด้วยแต่ชีวิตจริงห้ามทำอันนี้ในเกม
ใช่แล้วในเกมยกได้
ในชีวิตจริงห้ามทำอันตราย
มาแล้
มาแล้วนี่
ว เดี๋ยวพี่ฝนเลย
โอ้โหโอ้โหเลยจอดก่อน
เลยต้องมาทางนี้
มาทางไหนอ่ะ
ทางนี้ดิเลยไปแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนล้อหลุด
ล้อหลุดด้วยเหรอ
ใช่ล้อหลุดไปเมื่อกี้นี้น่ะ
นี่เดี๋ยวทำอะไรให้ดู
เดี๋ยวถอยหลังไปก่อน
นี่เดี๋ยวทำอะไรให้ดูนี่
ทำไรอ่ะ
นี่ปืดปืดปืด
โอ้โห โอ้โหอย่างเท่เลยพวกเราตอนนี้ในเวลาค่ำคืนนี่เลยเขาเรียกว่าอะไรนะได้เวลาแล้ว
ได้เวลาแล้วที่เราจะถ่ายทำ
ใช่ได้เวลาที่เราจะถ่ายมิวสิกวิดีโอเช้าพอดี
เช้าพอดีเลย
โอ้โหสุดยอดไปเลยเดี๋ยวก่อนนะลืมเหมือนลืมอะไรไปบางอย่าง
พี่ฝนลืมอะไรไปบางอย่างหรือไงอ่ะ
ลืมกีตาร์
กีตาร์ก็ถือได้เลยไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหนอ่ะ
พี่ฝนก็เอาวางก่อนดิ
นี่ไงเจอแล้วกีตาร์
กีตาร์สีชมพู
โอ้นี่เราสามารถเปลี่ยนสีกีตาร์ได้หรือเปล่า
เปลี่ยนได้นะ
พี่ฝนอยากได้สีแดง
สีแดงเลยเหรอ
ใช่อยากได้สีแดง
เอางั้นก็วางแล้วก็ถือขึ้นมาใหม่เรื่อยๆอ่ะ
ยังไม่ได้เลยพวกเรา ไหนอ่ะ
<laughs> เอาวางไปก่อนเดี๋ยวเพจไปตีกลองให้ไหม
ไหนกีตาร์สีแดง
โอ้โหนี่ไง
นี่ ไงได้แล้ว
ในที่สุดก็ได้กีตาร์สีแดงแล้ว
สุดยอดไปเลยพี่เอกไปตีกลองก่อนเร็วเข้า
เดี๋ยวตีกลองให้นะพี่ฝนนะ
วันนี้พวกเราเนี่ยเป็นล็อกสตาร์เหมือนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันจะต้องให้เพื่อนคอมเมนต์มาบอก
ใช่แล้วต้องให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกว่าเหมือนหรือเปล่านะ
สำหรับวันนี้เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย